Love at First Bite พามาที่พุทธมณฑลตอนนี้เรามาเจอกับปลาตัวใหญ่มากเป็นปลาดุก ซึ่ง อยู่ภายใน หนองน้ำที่ล้นออกมาจาก ทะเลสาบพุทธมณฑลแล้วปรากฏว่ากลับไปไม่ได้ ชาว Love at First Bite ไปซื้อขนมปัง มาให้เพราะกลัวว่าจะอด ตอนนี้ ปลาดุกตัวใหญ่มาก ภายในพุทธมณฑล ร่มรื่นวันนี้ฝนตก
ตัวใหญ่กินนะของไม่คาว ลุงอ่อนแสดงว่ามันไม่ชอบกินใช่ไหมลุงอ่อนบอกไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ ตัด
เยอะมากเลยสำหรับล้นออกมาจากบ่อ
ตะกี้เนี่ยมันพยายามจะกินไม่ก้อนนั้นมันไม่ยอมกินเลย
อ๋อต้องให้เห็นด้วยใช่ไหมคะว่าอาหารอยู่ตรงนี้
ปลาดุกตัวใหญ่มาก
มองไม่
เป็นไงน้องอั๋น
ค่ะกำลังตั้งหน้าตั้งตารอ <laughs> ว่ามันจะโผล่มาจาก
ฟาดแรงๆตุ้ม
น้ำเมื่อไหร่
ต้องฟาดแรงๆ
ปลาดุกตัวใหญ่
กินแล้วจะได้มีแรงหนี
เพราะว่าจะต้องหนีเข้าไปในทะเลสาบ
ฟาดแรงๆ
นี่มันล้นออกมาตอนฝนตก
โยนมันไม่กระเพื่อม ต้องให้เกิดการกระเพื่อม ก้อนนั้นมันไม่ยอมกินเลยดูรู้ ใหญ่
ตอนนี้เราก็สนุกสนานดูปลาว่าจะเอาขึ้นโต๊ะได้ยังไงดี
แต่น้ำขุ่นคลั่ง ข้างนี้ข้างนี้ค่ะ
สวยงามครับ Love at First Bite พามาดูสนุกสนุกในวันฝนตก